สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 15 แล้วที่ผมได้ซื้อบิตคอยน์วันละ 108 บาท ก็15 วันมานี้ ทาดา เฮ้ย นี่ ครบ 15 วันแล้วนะฮะผมใช้เงินบาทไปทั้งหมด 1,620 บาทนะครับผมก็ได้บิตคอยน์มาทั้งหมด 48,000 กับอีก 8 ซาโตชินั่นเองนะครับผมก็เอาบิตคอยน์จำนวนทั้งหมดที่ผมได้มาเนี่ยตีมูลค่าเป็นเงินบาทก็จะได้ 1,492 บาท ก็เท่ากับว่าตอนนี้ผมขาดทุนอยู่ 128 บาทนะครับผมก็ ขาดทุน แต่แล้วใครสนล่ะ ผมซื้อบิตคอยน์เพราะว่าผมอยากได้บิตคอยน์จากครั้งนี้แล้วเนี่ยเราอธิบายไปว่าทำไมต้องเป็น 108 บาท แล้วก็ทำไมถึงซื้อบิตคอยน์ทุกวันใช่ไหมแต่ว่าใน part ที่ผมอธิบายว่าทำไมผมถึงเลือกบิตคอยน์เนี่ย มันอาจจะตื้นไปนิดนึง มาลงลึกในคลิปนี้แล้วกันว่าปัญหาอะไรที่ผมพยายามแก้ ขอกล่าวอย่างนี้เลยแล้วกันว่าตอนนี้มนุษยชาติกำลังอยู่ในการทดลองระบบเงินตรารัฐบาลนั่นเองนะครับผมเราเพิ่งเข้าสู่การทดลองของระบบการเงินของรัฐบาลมาเมื่อแค่100 ปีเศษๆนี่เอง ก่อนหน้านี้เนี่ยมนุษย์ สามารถเลือกใช้เงินเป็นอะไรก็ได้ สินค้าอะไรก็ได้ที่มนุษย์ในสังคมนั้นๆเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าอยากได้มันมาเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เขาก็จะเอามันมาใช้เป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นเกลือ เปลือกหอย หิน ข้าว วัว เราน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวประมาณนี้ในอดีต มนุษย์ก็จะมีการเคลื่อนที่เข้าหาเงินเงินเงิน เปลี่ยนแปลงสินค้าที่ใช้เป็นเงินไปเรื่อยๆใช่ไหม แต่ว่าถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยดูเหมือนว่าทุกอารยธรรมจะใช้สิ่งสิ่งหนึ่งเป็นเงินเหมือนกันเลย นั่นก็คือทองคำนั่นเองนะครับผม ด้วยความที่ทองคำมันมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือมันหนัก และดูเหมือนว่าถ้าเกิดระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันจะขยับขยายขึ้นในอนาคต เราต้องการทำการค้าระหว่างประเทศถ้าเกิดมนุษย์เนี่ยประเทศนี้ต้องการที่จะ connect กับประเทศนี้เนี่ยเราทำการค้าขายกัน ดูเหมือนว่าการขนย้ายทองคำหรือว่าการชำระสินค้าด้วยทองคำจะเป็นอะไรที่ต้นทุนสูงมากแล้วก็ไม่ค่อยคุ้ม นั่นเองนะครับผมแล้วก็เลยเกิดการชำระบัญชีด้วยการบันทึกบัญชีโดยที่ทองคำเนี่ยเอาไว้ที่เดิมนะเราใช้เงินกระดาษที่เป็นตัวแทนของทองคำเนี่ยตัดภาพมาที่ระบบการเงินปัจจุบัน เงินกระดาษเงินตราที่ออกในรัฐบาลที่เคยแลกทองคำได้ หรือการที่จะผลิตมันขึ้นมาได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีทองคำแบ็กหลัง ตอนนี้มันไม่จำเป็นต้องมีทองคำแบ็กหลังอีกแล้วนะครับผมเหตุผลค่อยไปว่ากันแล้วกัน แต่ว่าผลลัพธ์ที่เกิดจากเหตุการณ์นั้นก็คือ ตอนนี้เราอยู่ในระบบการเงินที่ปริมาณเงิน สามารถเพิ่มขึ้นได้อย่างไม่มีขีดจำกัดนะครับ นั่นแหละคือปัญหาที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้ก็คือเราอยู่ในระบบการเงินโดยรัฐบาลที่ปริมาณเงินสามารถเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ อย่างแรกการเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินอย่างตรงไปตรงมาก็คือรัฐบาลพิมพ์เงิน รัฐบาลสร้างหนี้ใช่ไหมก็คือ ออกพันธบัตรให้ตัวเองแล้วก็ผลิตดอลลาร์สหรัฐขึ้นมาแล้วก็ดอลลาร์สหรัฐก็มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นอันนั้นคือทางตรงนะปริมาณเงินก็เพิ่มขึ้นในระบบดอลลาร์ที่เพิ่มขึ้นมานี่ก็เอาไปอัดฉีดระบบเศรษฐกิจนะกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีการใช้จ่ายอะไรก็ว่าไปแต่ผลลัพธ์ก็คือเงินในระบบมันเพิ่มขึ้นนั่นเองอย่างที่2ที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมีปริมาณเงินที่เพิ่มมากขึ้นก็คือการปล่อยกู้ของธนาคารพาณิชย์จะบอกว่าธนาคารพาณิชย์ก็สามารถสร้างเงินได้เหมือนกัน การสร้างเงินของธนาคารพาณิชย์นะครับผมเขาสร้างผ่านการสำรองเงินสดบางส่วนหรือการทำ fractional reserve banking ถ้าเกิดเราเอาเงินไปฝากธนาคารเนี่ย100 บาทใช่ไหมการสำรองเงินสดบางส่วนหมายความว่าธนาคารพาณิชย์เนี่ยจะสำรองเงินสดเราไว้ประมาณอยู่ที่ 10% ณ ปัจจุบัน การที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยสำรองเงินสดไว้แค่ 10% แล้วสามารถปล่อยกู้ต่อได้เนี่ยก็คือเราไปฝากไว้100ใช่ไหมเขาสำรองไว้10แล้วเขาเอา90 บาทเนี่ยไปปล่อยกู้ สมมุติว่ามีคนมาต่อแถวอยากขอกู้ธนาคาร90 บาท ถามว่าเวลาที่ธนาคารบันทึกบัญชีเนี่ยเขาก็จะให้ไอคนที่มายืมเนี่ยยืม90 บาทไปแล้วก็จะลงเขาเรียกว่าลงลูกหนี้เป็นสินทรัพย์แล้วก็เงิน90 บาทไปเลยไอคนที่มากู้เอา90 บาทไปก็จะเอาเงิน90 บาทไปใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจใช่ไหมสมมติว่าเอาไปซื้อหมูปิ้งพ่อค้าหมูปิ้งได้เงินมา90 บาทพ่อค้าหมูปิ้งเอาเงิน90 บาทมาฝากธนาคารธนาคารสำรองเงินสด 10% แล้วก็เอาอีก81 บาทไปปล่อยกู้มีคนมากู้81 บาทแล้วก็เอา81 บาทนั้นไปใช้จ่ายสมมติว่าไปซื้อกาแฟส้มร้านผมแล้วกันแล้วผมเนี่ยก็ร้านพวกผมนี่ก็เอาไอ้81 บาทที่ได้จากการซื้อกาแฟส้มไปฝากธนาคารเวียนไปเวียนไปก็ดูเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมี90 บาทงอกออกมาจากอากาศ แบบงงๆมันมี81 บาทงอกออกมาจากอากาศงงๆแล้วมันก็จะมีจำนวนต่อจากนี้งอกขึ้นมาจากอากาศแบบงงๆประเด็นก็คือตัวเลขพวกนี้ มีกำลังจ่ายจริงๆไอ้ตัวเลขที่เกิดขึ้นมาเปล่าๆซึ่งในธนาคารเขาจะมองว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาเปล่าๆเพราะว่ามันมีลูกหนี้ back อยู่คำสัญญาว่าคนที่กู้ยืมไปเนี่ยจะใช้หนี้เนี่ยแหละที่เป็นสินทรัพย์ back หลังอยู่แต่ในความเป็นจริงก็คือมันมีตัวเลข90 บาทเปล่าๆมันมีเงิน81 บาทเปล่าๆเกิดขึ้นมาที่มีกำลังจ่ายจริงแล้วก็ มีปริมาณเงินพวกนี้อัดเข้าไปในระบบเศรษฐกิจแล้วเราจะพบว่าการพิมพ์เงินจากธนาคารกลางหรือว่าโดยรัฐบาลเนี่ยมันระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าการเกิดขึ้นของการสำรองเงินสดบางส่วนมันโคตรเยอะเลยถ้าผมจะบอกว่ายิ่งปริมาณเงินมันเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่มันแปลว่าสัดส่วนความมั่งคั่งที่เราถือว่าเป็นเงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์หรือเงินอะไรก็ตามที่เป็นเงินรัฐบาลเนี่ยสัดส่วนเงินของเราก็จะเป็นส่วนเล็กลงเล็กลงเล็กลงพอเห็นภาพใช่ไหมอย่างถ้าเกิดผมเก็บเงิน 30,000 บาทไว้ 30,000 บาทที่ผมตั้งใจเก็บออมมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเนี่ยผ่านไป10 ปีไอ้ 30,000 บาทของผมเนี่ยจากแรกตอนแรกมันเป็นสัดส่วนที่เล็กอยู่แล้วใช่ไหมแต่พอมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันเล็กลงไปอีกนั่นคือ 30,000 บาทของผมมันมีค่าน้อยลงและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันแปลว่าเราต้องพยายามมากขึ้นถ้าเกิดเราต้องการที่จะทำให้เงินเก็บของเราเนี่ยมันโตตามอัตราการโตขึ้นของปริมาณเงินพูดง่ายๆก็คือเราต้องพยายามมากขึ้นและต้องเก่งให้มากกว่านี้เพื่อที่จะพยายามเอาชนะอัตราการเสื่อมค่าของเงินที่มันเกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินลองคิดเร็วๆดูดิ10 ปีที่แล้วข้าวที่ผม ชอบไปกินกับเพื่อนสมัยมัธยมเนี่ยมันจานละเฉลี่ยประมาณแบบ 40-50 บาทอันนี้แพงแล้วนะ 40-50 บาทแต่ว่าแบบทุกวันนี้แม่งแบบ 80-90 บาทอ่ะกูยังไม่อิ่มเลยค่าที่พักค่าเดินทางค่าครองชีพในการใช้ชีวิตของคนมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นคือปัญหาของระบบเงินตรารัฐบาลคนที่เก็บออมเป็นเงินรัฐบาลเขาจะมีความมั่งคั่งที่ลดลงเมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ใช่ปัญหาที่เราเพิ่งจะมาค้นพบกันมันไม่ใช่สิ่งที่ว้าวสุดยอดมากเราค้นพบสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกอย่างการเพิ่มขึ้นของปริมาณเงินมันมีคนที่รู้เรื่องนี้ฮะแล้วก็หลายคนพยายามหาทางออกก็จะมีสุภาษิตที่นักลงทุนชอบพูดกันบ่อยๆก็คือเขาจะไม่เก็บความมั่งคั่งของพวกเขาเป็นเงินสดเพราะเงินสดมันเสื่อมค่าลงเรื่อยๆใช่ไหมเขาก็จะเลือกแปลงความมั่งคั่งของเขาจากเงินสดมาเป็น hard asset ถ้าในอดีตเนี่ยก็จะมีตัวอย่างอย่างที่ดินทองคำแก้วแหวนเงินทองนะฮะเพชรพลอยนาฬิกาหรูรถสปอร์ตอะไรประมาณนี้ hard asset ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่คล้ายๆกันก็คือมันจะมีความหายากความหายากนี่แหละก็คือแทบจะเรียกได้ว่าเป็นคุณสมบัติหลักๆของสิ่งที่เรียกว่า hard asset และนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงเลือก Bitcoin ฮะตรงไปตรงมาครับ Bitcoin ถูกออกแบบมาเพื่อต้านทานเงินเฟ้อโดยเฉพาะนะฮะผมแต่ว่าในครั้งนี้ผมอยากให้จำสั้นๆว่ามันมีจำกัดจำนวนมันไม่เกิน21ล้านผลิตเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงเป็น hard asset สำหรับผมนะครับลองนึกภาพนะครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างเงิน 30,000 บาทใช่ไหมเวลาผ่านไป10ปีเงิน 30,000 บาทผมมันจะเป็นสัดส่วนที่เล็กลงเมื่อปริมาณเงินมันเพิ่มขึ้นแต่ในระบบ Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดผมแปลงเงิน 30,000 บาทนั้นนะเป็นประมาณ 0.01 Bitcoin ผมถือ 0.01 Bitcoin ไว้เมื่อปี 58 ผ่านมา 10 ปี Bitcoin ถูกผลิตเพิ่มในระบบขึ้นเรื่อยๆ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 แต่มันก็จะไม่เกิน 21 ล้าน Bitcoin Bitcoin ที่ผมถืออยู่ฮะ 0.01 Bitcoin มันก็จะเป็น 0.01 อยู่ใน 21 ล้านตลอดไปนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไม Bitcoin ถึงมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นในอนาคตถ้ามองอีกในหนึ่งก็คือมันมีคนที่รู้ว่าเงินของตัวเองเสื่อมค่าลงตลอดเวลาแต่สิ่งนี้มันไม่เสื่อมค่าคนกลุ่มนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนถ่ายเอาความมั่งคั่งของตัวเองมาเป็น Bitcoin ก็นั่นทำให้ผมรู้สึกมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาซื้อ Bitcoin 108 บาทก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะศึกษาต่อนะครับมันมีคลิปที่เล่าเรื่องได้สนุกกว่านี้เจาะลึกกว่านี้แล้วก็เข้มข้นมากกว่านี้นะครับผมลองพิมพ์เข้าไปใน YouTube ว่า Exit the Matrix อยากหลุดพ้นหรือวนลูปเดิมหรือจะคลิกลิงก์ใต้ description ของผมก็ได้นะฮะแล้วเราก็จะได้ฟังเนื้อหาเดียวกันแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่เข้มข้นกว่านั่นเองนะครับผมส่วนใครที่มีคำถามอะไรนะครับผมก็สามารถทิ้งคำถามไว้ในช่องคำถามช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าอยากเป็นส่วนตัวหน่อยก็ทักมาใน Facebook หรือว่า IG ของผมก็ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ ลาก่อน